สบายดีพี่น้องสบายดีพี่สุขุสุคน มันนี่ออกมาหน้าหวยเนาะพี่น้องมาจอเบิ้งเขาเนาะ มา ซุกลายปานใดเนาะ นี่พี่น้องเขาเฮากระซุกไก่ไก่สิได้เกี่ยวแหละพี่น้องเนาะ เบิ่งตีเขา ซุกเริ่มซุกเบิดล่ะ ปีนี้เขางามกว่าปีกายเลยพี่น้อง ตามเบิ่งในหูในตาเนาะงามกว่าปีกาย <coughs> อีก สามสี่มื้อเนาะวันเสาร์ว่าสิเกี่ยวพี่น้อง ว่าสิเกี่ยววันเสาร์แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยสิได้เกี่ยวข้าวหน้าแซงอีก <laughs> แป๊บเดียวเกี่ยวข้าวหน้าแซงแล้วก็พยายามพ้นอีกเนาะบาดนี้ ข้าวเดียวแป๊บเดียวนี่คือซุ่มนี่เกี่ยวได้ได้นี่ซ้ำนี่ มีน้ำนี่กับ เศร้าโปมใส่เนาะพี่น้อง <coughs> มันนี่ก็สิมาเก็บกูโปมเลยเนาะ เก็บกูโปมปั๊มน้ำหั่นแหละพี่น้อง <coughs> เพราะว่า เฮาเศร้าใส่น้ำเลยเด้ สิป้ามันแห้งเนาะ เขา เขาหน้าบ้านเนาะพี่น้องบ้านเอาเบิดปีนี้ จะเป็นเขาขาวเขาขาวหอมเนาะ <coughs> พ้นท่านนะครับพ่อเถื่ออะไรเลยพี่น้อง เขาว่า ถ้าพ้นบ่ห้ำนี่มันเขาอยากแข็งพี่น้องแม่นบ่เลยเนาะ <coughs> เขามันอยากแข็งกันพ้นบ่ห้ำอยากให้พ้นตกอยู่พี่น้องเอ้ยอย่างนั้นมาห้ำเขาจังเด็กจังหน่อยเนาะ ถ้าแต่เฮ็ดหน้ามานี่ก็บ่บ่เคยพ้นห้ำจักเถื่อ <coughs> หันคึมๆอยู่ได้มื้อนี้กะ ผ่าคึมๆพุ่นบ่บัดมันสิไปห้ามตอนเกี่ยวเขาพุ่นว่าเนาะ <laughs> ตอนเฮาเกี่ยวเขาตอนมัดเขาอิหยังพุ่น มันคือมันจังสิห้ำ นี่เป็นจังไดพี่น้องงามอยู่บ่เขา ปีนี้คือสิ อ่านไว้ประมาณสองร้อยปลายเนาะพี่น้องเพราะว่าปีกายกะ ปีกายก็ได้สองร้อยเลยเด้ ปีกายได้สองร้อยสอบเต็มเนาะ ปีนี้น่าสิได้หลายกว่าปีกายเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวถาลุ้นกันเนาะว่าสิได้หลายส่ำใด <coughs> ซุ่มซุ่มหนังก็ยังเคี้ยวอยู่ มีแต่ซุ่มนี่นะพอเกี่ยวไปเลยเนาะ ซุ่มเมืองนี่ มันก็สิมากุโปมน้ำ เอารถไถออกมาเนาะ เอาโปมเมื่อไหร่อะ เอาเมื่อไหร่อันหนึ่งพี่น้อง เอาโปมใหญ่ ปลาใบแต่โปมหน่อย ไม่ได้ใช้งานเลยเด้ <coughs> นี่เอาตัวนี้แหละออก น้ำก็มาลายเติมแล้ว ไม่ดู โอ้ ถอดโฟมกันพี่น้องเอ้ย เนี่ยมา หกขัก
ยามน้ำยามฝนนี่น้ำพุ่นแหละพี่น้อง ยามนี้บ่เห็นเนาะ มีปลายหัวกันไหลอยู่ ออกไหลอยู่บ่ละบาดนี่
ตอนนี้ก็เอาขึ้นมาแล้วน้องพี่น้อง ทอดกันจนเอาขึ้นมาเรียบร้อยบางที มาเบิ่งพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้อง ปิงป้าตัวจะมันกินถึงบันไดพี่น้องเอ้ย หนึ่งตัว นี่ ขอโทษนำเด้อพี่น้องเด้อ สองตัว อือ สามตัวนี่เป็นท้องไข่เมียกูเอ้ย สี่ตัวนี่ ห้าตัว ปลาตัวกินข่อยบ่ฮู้เมื่อเนาะ เบิดบ่เด้ เดือดสะละบาดนี่ นี่หกตัว ปลาปิงลายดีเด้ออยู่ห้วย อืม ขอโทษนำเด้อพี่น้องเด้อ อื้อเลือด โอ้โห เฮ้ย เบิ่งพู เฮ้ยเหนียง ตอนนี้ก็เมียนคลองเรียบร้อยเนาะพี่น้องเตรียมกลับบัด ก่อนกลับเรียกเก็บ เก็บบักทั่วมากินก่อนพี่น้อง โอ้ผักโดนแสบขนาดนั้นนี่ โคตรป่า เก็บบักถั่วมากินกัน ตัวนี้บักถั่วบักถั่วแนวเตี้ยอะไรตัวนี้ถั่วพุ่มก็เอิ้นเนาะ ถั่วพุ่ม ฝนก็บ่ตกเลย เป็นคือคือสิตกนี่ก็บ่ตก เอามาตัวนี้มักถั่วยาวสิ ก็ได้ตำนะยามเกี่ยวเขานะ เกี่ยวเขาหน้าแสง พอละ ซึ่งมากระโพดกำลัง สิเป็นเนาะ บ่ทันแก่นะเป็นนะแต่ว่าบ่ทันแก่เนาะ เขาโอ้มื้อนี้คือฝนสิตกเลย เดี๋ยวไปเก็บผักมากินน้ำ ผักอันยังวะ ผักอันนี้ก็ ใส่ต้มแซ่บขนาดนั้นผักหอมจีน บ้านเขาเอิ้นผักหอมจีนเนาะ ผักหอมเปรย์น่ะ เอ๊ะอู้น้ำมัน เจ็บนะทำไม ตัวนี้ผักแพรวงามนี่เว้ย โอ้ ใส่สัวไก่เนาะ สัวเขียด ผักแพรวส่วนน้องงัวเอานะคัก ไป แล้วบ่ละเมื่อวันนี้พี่น้อง ไหนโฟมกับท่อเมื่อ ไอ้นี่ก็เฮ็ดหน้าแซงคือกันนั่น เห็นเป็นตาเนาะเขาลุกเขาเฮ็ดหน้าแซง ฝนตกแล้วเฮ้ย งานเขาแล้วพี่น้องเอ้ย รถหัว โอ้สิเมื่อได้อยู่เลย อ๋อ ที่รอใจเลยนะ หัว มันจะได้แบบ คอยเมื่อว่าสิเบิร์นสิคอยได้อยู่บ่เด้ ต้องคอยเมื่อเลยเนาะพี่น้อง ดูว่าสิได้ สิขึ้นคอยไล่ดูดูบ่โอ้ ไหลเด้อดูเด้อไหลเด้อ แน่ โอ้ เสียงได้มา สวยใช่ไหม ใส่คาดไป ใส่มาใส่กับบ่ได้ไป ขึ้นได้ครึ่งนึงเนี่ยพี่น้องเนาะ ขึ้นทั้งหัวมันนะ เอาวิ่นขึ้นพี่น้องเลย เอาเสือก วิ่นขึ้นเนาะ แนวเว้ย โอ้ หลอดมาไหลเชยพี่น้องเอ้ย เกือบบ่ขึ้น ชีวิตคอยตัวนี้ได้อยู่เลย เดี๋ยวเงินซื้อใส่รถอีกแล้ว งานน้อยๆจะให้เปลี่ยนใส่ บ่ได้แก้นักแก้น้ายังกับหัว อันนี้แต่ว่ามีเสือกมานำเส้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่มันบ่ได้เลยเนาะ มันสิทิมกลางกันนะ ทิมกลางหวยเอารถมาแก้ขึ้น และมีเสือกเส้นหนึ่งในวิ่นขึ้น เกือบบ่ขึ้นนะเกือบเสือกขาด แค่นี้แต่ว่ารถเบาแหละก็ กระจกดิน แต่นี่มันจะเป็นดินน้ำท่วมนะพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ เขาก็มีแต่จกดินไปตีดินจี้พี่น้อง มีแต่พวกโครงงานเขาเนาะมาซื้อ มาซื้อดินใหม่แถวนี้ มาซื้อราคาถูกแต่ว่าเขาจกไปขาย ไปตีดินดินจี้เนาะ ได้หลาย เห็นมีแต่น้องแต่บัวแถว จกคุปี นั่นก็ย่ามนี่ย่ามแรงต้องได้มาคนหน่อย ไงเป็นไงเลย ทางรถคนดินเที่ยวนี่ง่ายขนาด ที่ขึ้นนี่ได้อยู่เด้ สู้สู้ อือ โอ้ไหลเจ็บเจือ สั้นเติมได้พี่น้อง สั้นเติมสั้นเติม โอ้ยหอนทาง นี่เดียววันนี้คือสิหอนเพื่อนนี่หรอกวันนี้ โอ้ โอ้มาหอดเดือนเซ้ยพี่น้องเอ้ยบดมาเนาะ โอ้ย เกือบ เกือบบ่ขึ้นข่อยให้มันบ่ขึ้นข่อยแล้วมัน สิได้หันคิงอยู่ออก ในข่อยแล้วแล้วก็เอามาเปลี่ยนใส่เนาะ พุ่นแหละ ถามมันนั้นสิเอาไปเปลี่ยนใส่เนาะ สักเท่าไรใส่ไหนกะแพงเติมได้เดี๋ยวนี้กะ <coughs> ไปเนาะพี่น้องบ่ลองสิได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อเนาะ สบายดี